ว่าไงน้องสาว ไปกับพี่เปล่าไปกับพี่เปล่า พี่มีรถคันเหลืองนะครับ ซึ่งทำไมรู้สึกว่ารถน้องเท่กว่ารถพี่ละฮะ น้องไปเอาปีกข้างหลังมาจากไหน เดี๋ยวนะครับ คุยกันหน่อยเซเฮ้ยคุยกันหน่อยเซเฮ้ยในวันนี้เกมที่เราจะเล่นก็คือ Car Obby Obby แนวที่เป็นรถสปอร์ตสุดเท่สีเหลืองอลังการ วี ไอ พี Only คืออะไร โอ้ กระโดดได้ด้วยเหรอ โอ้ กระโดดได้ต่างหากรถอะไรวะเนี่ยแม่งเท่จังเลยปะโอ้โห โอ้มีในตัดด้วยชิปในตัดว้าวโอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้ยโอ้ยนี่มันถนนประเทศไทยอ่ะเออเฮ้ยมันมีจับเวลาด้วยแฮะ เอ้าผมอะไรค้างเหรอนะทำไมไปทางขวางั้นล่ะโธ่ นี่นี่อ๋ออ๋อเราพอเข้าใจแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเกมเนี้ยแม่งเลี้ยวทีแม่งหักเลยดูดิดูดิมันเลี้ยวทีมันมันหักเงี้ยพวงมาลัยแบบอ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ยสวัสดีครับชายหนุ่มเสื้อแดงโอ้ไม่ใช่เสื้อนี่กล้ามนี่หว่าฝึกกล้ามยังไงให้ได้ขนาดนี้ครับเนี่ยให้คุยกันหน่อยสิเฮ้เฮ้โฮ ขอโทษที่รบกวนเวลาขับรถนะครับไปเด้อบ๊ายบายโอ้ใครอีกแล้วเนี่ยโอ้ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ยวันนี้ฮอลบินได้ซะด้วยไปด้วยเราไปด้วย come on babe เฮ้ยรอกันหน่อยฟราวบูในตัดอ้าวโหจุ๊บเอ้ยง่ายไปง่ายไปง่ายเราเทพล่ะเราจะจำได้ไปเราเหงาโอ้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 ช่วยทำไมเราไม่เป็นไรเลยวะโอ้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 เฮ้ยให้ช่วยไหมรถก้อนเหรอเออ อาฮาขอบคุณแล้วสิเอ้ยไหวไหม โอ้ตกมากี่ขวดบอกเรามานะแอลกอฮอล์เกินครับไอคนนี้แอลกอฮอล์เกินแน่นอนโอ้ แอลกอฮอล์มาทะลุ limit ไปแล้วแหละรอเราด้วยโอ้ยโอ้ยทำไมมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลำบากอย่างว่าให้รถโอ้โหเฮ้ยแอมมอท่านมันขับรถยังไงวะทำไมมันเด้งทุกรอบเลยโช้คมันดีอะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็ยี่ห้อเดียวกับเราไม่ใช่เหรอโอ้โหรถสปอร์ตสุดเท่ yellow สีเหลืองไปดีกว่า go ไปเช่าอยากได้บ้างอะทำยังไงสิ เพียงเติมสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux เท่านั้น ทำไมไม่ขายสี่ร้อยอ่ะเพื่อนเพื่อนมาแล้วโอ้โหเพื่อนมาแล้วรอเพื่อนก่อนนะครับเพื่อนใครไม่รู้แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนเราแล้วสองคนสองคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว come on come on อ้ออ้าวมันมันกระโดดข้ามยากขนาดนั้นเชียวเหรอโอ้โอ้ยไปไปไปด้วยกันไปด้วยกันไปได้ไกลไปคนเดียวไปสองคนไม่ต่างกันโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ก็ทำเป็นนี่ว่าเออเฮ้ย เราด้วยเราด้วยอ้าวอ้าวอ้าวอย่าบอกนะว่าเฮ้ยอะไรวะทำไมมันล่วงกันง่ายจังวะเออเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 เออเรียบร้อยเมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะ ชานี่มันต้องนายตัสเฮ้ยแล้วก็ข้ามไปเลยเฟรมไม่ใช่เฟรมไม่ใช่ไม่ใช่เราเป็นรถยนต์เฮ้ยเราเห็นเพื่อนเราข้างหน้าแล้วเราต้องตามเพื่อนเราไปเราไม่อยากอยู่คนเดียวเราเหงาสวัสดีครับ โอ้โอเคโชว์ตีลังกาไปหนึ่งตลบว้าเท่เหลือเกินทำไงเนี่ยโอ้โห สามร้อยสิบองศานายตัสสักทีฟ้าห้าวผ่านด่านสิบสามอย่างอีแซ่เฮ้ยอะไรอะเอออ้าวไม่ใช่แค่สะกิดหรอแม่งทำแตกเลยเนี่ยรถแม่งกระป๋องดีๆเอ้าเอ้ามีใครรู้จักไอ้นี่บ้างอะรถกระป๋องตาเพชรอะไม่น่าเก่าไปใช่ปะ <laughs> เนี่ยภาพแบบเนี้ยแบบคิดเห็นแล้วคิดถึงเลยอะความรู้สึกที่มองเห็นทุกคนอยู่ข้างหลังเรานี่มันช่างดีจริงๆนี่สินะครอบครัว Family ไม่ว่าเราจะไปไหนข้างหลังเราก็มีคนตามเรามาเสมอดอมไปเลยดอมไม่ใช่แล้วสังเกตมาสักพักแล้วนะว่าไอ้เจ้าวินที่มันได้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรวะมันไม่ใช่ obby ทั่วไปหรอทำไมถึงมีวินให้ด้วยดูดูดูขึ้นอีกแล้วขึ้นเต็มหน้าจอหมดแล้วอ่ะคือหมายตกใจคืออะไรครับอ๋อ ซื้อรถคันใหม่เหรอมันต่างจากคันเดิมยังไงอะ jungle เหมือนรถลุยป่ามันต่างกันที่อ๋อมีได้ถ้วยบวก หนึ่งจุดสอง อันนี้ไม่ได้แค่หนึ่งความเร็วของรถก็เพิ่มขึ้นหนึ่งอ๋อฮะมันดีขึ้นหน่อยหนึ่งแค่นั้นเหรอโอ้ยมัน customize ได้ด้วยแฮะเอาเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอเฮ้ยดีดิโอ้จะได้ไม่เหมือนใครชอบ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 ก่อนอื่นต้องซื้อคันใหม่ก่อนเลยซื้อคันใหม่เสร็จแล้วปั๊บก็เปลี่ยนสีจะได้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาช่องเราคือสีอะไรช่องเราคือสีเหลืองใช่ปะอะไรเหลืองเลยครับ เอ้าเสียตังค์ what นี่ on off นี่คือก็เสียตังค์เอาอันเนี้ยอันนี้ใส่ได้ปะใส่ได้ใช่ไหม อ๋อใส่ได้เออไม่เห็นไม่เห็นได้เลยใส่ไม่ได้เหรอใส่ได้ปะ เสียตังค์อีกแล้วเออขายอย่างเดียวเลยเฮ้ยพี่โอ้โหขายเก่งไปไหนเนี่ยโอเคธรรมดาก็ธรรมดาวะเพื่อนไปหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหเพื่อนอยู่ใส่ครับเพื่อนเราต้องเร่งหน่อยละโอ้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 ก่อนอื่นเลยนะช่วยช่วยทำอะไรกับผมอะไรซ้ายขวาทีเถอะมันดิบเซอร์เกินเฮ้ยอันนี้มีไนตัสป่ะว้าวมีไนตัสด้วยเออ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 อ่าล่วงแล้วครับ อีกสักทีหนึ่งเมื่อกี้ไม่นับ เฮ้ยเราเห็นเพื่อนอยู่ข้างหน้าเราจะไปหาเพื่อนโย่ว้าววิปปี้ว้าจะ โอ้ยรถอ้อคันนี้ไม่ดีมันคันเก่านี่ เอาหลังเข้าเส้นชัยเฮ้ยมันเริ่ม advance ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ด่านมันเริ่มแบบเออมันช่างทำช่างทำเออนี่เพื่อนเราหรือเปล่าสวัสดีฮะอุ้ยหน้าตาเหมือนเพื่อนเราเลยอ้าว อ้าวฮูวิฮ่ายิปปีประเดี๋ยวตะตะตะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้าสวัสดีเพื่อนระวังนะครับตรงนี้ตรงไหนตัดนะครับ นี่เป็นไงสามร้อยสิบองศาเมื่อกี้ไม่นับ เฮ้ยช่ออันนี้แหละของจริง เอ้าเมื่อกี้ก็ไม่นับโอเคเราในตัดผิดจุดแล้วเน่ต้องตรงนี้มันต้องตรงนี้อ่ะฮะมันต้องตรงนี้ครับเพื่อนเพื่อนไปไหนอะเฮ้ยทำไมเพื่อนไม่ค่อยมากับเราเลยอะอุ้ยมันเกินห้าร้อยแล้วอะซื้อรถใหม่ได้แล้วสิ <laughs> อันนี้คืออะไรวะเนี่ยรถคันนี้ทำไมมันข้างหลังเป็นอย่างนั้นนะแหมมันช่างน่าสนใจซะเหลือเกินโอเครถมันไม่เร็วขึ้นเลยแต่มันเพิ่มวินก็เอาแม่งว่าน่าสนใจจริงๆคันนี้รถปีกนกเหรอว้าวเฮ้ยรถเราเทพแล้วทำไมรถเราไม่ได้ไวกว่าเขาล่ะรถเรารถใหม่นะรถเขารถดั้งเดิมนะทำไมรถเขาไวกว่าเราเฉยเลยอะมันจะไงอยู่สินายจะแซงเราได้ไงอะมันไม่ใช่เรื่องแล้วนายแซงเราไม่ได้ เอ้ยแต่พอแซงเขาแล้วเราก็เหงาเรารอเขาดีกว่าอุ้ยจ้าไปแล้วไปด้วยกันไปได้ไกลไปคนเดียวก็โอเค โอ้เขาบินไปแล้วเราต้องในตัดตามเข้าไปเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องตามถึงขนาดนี้ก็ได้เอาเออเรียบร้อยเพื่อนจ้าเราตามตูดนายอยู่นะเราค่อนข้างกดดันนายแหละเราจ้องเราจ้องแบบเขม็งเลยอะจ้องจ้อง นายไปซ้ายเราไปขวานายไปขวาเราไปซ้ายเฮ้ยชอบนี้ลอกลายเราทำการลอกลายอ้ากระโดดอ้าฮ่าลอกลายเพื่อนไปไหนเราไปด้วยโอ้อาเอออาอาอาเอาทำไมกัน นี่หลบง่ายๆแค่ไหนเองมันยากตรงไหนฮะเอ้า เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเพื่อนเราเราว่าเพื่อนเราน่าจะกดปุ่มเบรกไม่เป็น <laughs> เพื่อนเราน่าจะกด W ค้างอ่ะแตกไหมเพื่อนโอ้รอดเฉยว่ะเฮ้ยนึกว่าจะแตกแต่เมื่อกี้หน้าแตกมากเลยนะ เฮ้ยกระโดดเอาเพื่อนเอา พลาดเป็นหายพลาดเป็นหายเพื่อนเรา <laughs> ปาในตัดเสริมแรงสี่สิบแปดเข้าไปแล้วฮึดชว โอเคล่วงแล้วครับเฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้อะไรครับเนี่ยไม่ขนามือเลยครับเจอทางผ่านอยู่ไหนอ่ะอันนี้เนี่ยเหรอ เฮ้ยกระตกกระตกอีกนิดจะตกละรถคันใหม่ school van รถรับส่งนักเรียนเหรออ่าโอเคอย่างน้อยมาได้ win เพิ่มขึ้นแหละเป็นสองแล้วแล้วก็ไว้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นซื้อสิครับจัดไปเลยฮะรถรับส่งนักเรียนสีดำโอ้ยเพื่อนใหม่อ้าวเพื่อนคนเดิมนี่หว่าทำไมมันยังมาไม่ถึงวะเราใช้เวลาเลือกรถตั้งนานเพื่อนยังไม่แซงเราอีกเหรอเนี่ยเอ้าทำไมไปทางนั้นนะ แล้วก็ล่วงเฮ้ยมันไปทำไมอะเอาบ้างดิ อ๋อมันเท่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 เฮ้ยมันเท่เท่เพื่อเท่เท่เพื่ออะไรเท่เพื่ออะไรโอ้หลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมว้าวถนนประเทศไทยไปเลยครับนี่ถ้าเราในตัดอ่ะเฮ้ยรถโรงเรียนในตัดได้แม่งโคตรเท่เลยว่ะแล้วเพิ่งสังเกตรถโรงเรียนไม่เปิดประทุนด้วยนะเว้ยนี่ถ้าเกิดไปรถโรงเรียนใช่ปะอ่าอ่าอ่าโดนบทเขาให้แล้วครับเออเออโดนบทเออโอ้เอ้ยเอ้ยแต่เรายังรอดอยู่ไม่ใช่แล้วไม่รอดแล้วกำลังจะบอกว่าถ้ารถนักเรียนสภาพอย่างเงี้ยเราว่าเผลอๆนักเรียนไม่ครบอ่ะรับมาสักหกอ่ะถึงโรงเรียนแล้วจะเหลือสามไปเลยฮะเอ้ยเจ็บเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันมีอะไรที่เราสงสัยไอ้เจ้าเนี่ยใครจะไปโดนมันวะเฮ้ยทำไว้เพื่ออะไรเนี่ยคิดว่าใครมันจะขับมาเออพุ่งฟ้าวแล้วก็ตรงเนี้ยเหรอแล้วก็พุ่งแตกเออ มันบังอาจโดนเรา แบบนี้เหรอไม่ใช่เล่นนะเนี่ยเอ้ย สองจุดห้า เค เป็น birthday คาลาวานรถวันเกิดเหรอโอเคมีใครอยากเป่าเค้กบ้างครับผมมีเค้กอยู่หน้ารถเลยครับนี่เอาเค้กไปส่งลูกค้านะฮะเค้กครับจะถึงที่หมายอีกสักวันหนึ่งแหละเฮ้ยโอ้อ้าวเพื่อนแตกไปเลยไปเลยไปด้วยกันไปด้วยกัน เฮ้ยเจ๊บเดี๋ยวก็โดนหรอกหุยหุยมันเก่งว่ะเอ้าแต่เราโดนเฮ้ยมันเมื่อกี้มันทำได้ไงกันเฮ้ยอ้าวเมื่อกี้เราว่าเราผ่านนะเอ้ยทำไมเพื่อนอยู่นี่อยู่ไม่ใช่ผ่านไปแล้วเหรอ ผู้ชอบนี้ผ่านแล้วครับแต่ผ่านอยู่ข้างล่าง อึดยาแอะ มันเริ่มยากว่ะแต่ยังก็ไม่ขนามือเราเท่าไหร่อุ้ยเป็นได้สวยอ้าว เฮ้ยเราเห็นเพื่อนด้วยเมื่อกี้อ่านั่นไงเพื่อนเฮ้ยเจออ้าวมีรูก็ไม่บอกกัน วิชวา ชุบไอ้เจอติดติดตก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 อาซาผ่านแล้วครับอะไรเนี่ย Residential Laser มันคือรถอะไรอ่ะแต่มันได้วินคูณสามเลยนะเฮ้ยสวยจังอ่ะค่อยมองบนรถแข่งขึ้นหน่อยอ้าวเพื่อนก็ยังอยู่ <laughs> ไอ้นี่เพื่อนเราเปลี่ยนคันใหม่แล้วนะนาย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 ยังไม่เปลี่ยนเลย เฮ้ยจ้า อู้กระโดดได้สวย เฮ้ยจ้าโอ้ยยังสวยอยู่ไม่สวยแล้วครับก็ไปเลยเฮ้ยเจ้าเอาข้างหน้าไม่มีเพื่อนโอ้ทำไมเพื่อนเราอยู่ข้างหลังเราทุกรอบเลยฮะเรียกได้ว่า หันไปมองข้างหลังทีไรก็เจอแต่ family ครอบครัว อ้าอย่าบอกนะว่า <laughs> อยู่กับนายทำให้เรามีความสุขเหลือเกินเราจะไม่วันทิ้งนายไปไหนเด็ดขาดอ้าว อะไรของมันวะเนี่ย ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกันชวับอ้าแตกด้วยกันด้วยซ้ำเราว่านะในตอนนั้นไอคนนี้ต้องตกใจบ้างแหละทำไมเรารอมาทุกรอบวะมึงเป็นใครวะอะไรแบบนี้เป็นเพื่อนกันเหรอเพื่อนกันก็ไม่ใช่นี่แล้วรอกันทำไมเอ้าด่านมืดพระอาทิตย์ตกแล้วเอาเพื่อนหายโอ้เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วอู้ เฮ้ยโอ้โหอย่างน้อยก็ผ่านเส้นชัยแล้วก็ตกก็ได้เริ่มใหม่เลยทีนี้เอ้ยเราไปในนี้ได้ปะเนี่ยอุ้ยมันได้ปะวะลองสิเฮ้ยได้ได้ได้โอ้โหได้ไปนี้ก็เท่เลยดิเออโอเคไม่เท่โอเค ว้าวอันนี้เท่เฮ้ยจะตกนะเมื่อกี้เท่เลยอ่ะเฮ้ยเชื่อมันเพื่อนเราปะน่ะเฮ้ยเอาว่าไอ้โมนี่มันมีพรสวรรค์นี่ว่ามันซ่อนไว้มันแอบมันแอบใช่ไหมใช่จริงด้วยครั้งนี้มารอเราปะเนี่ยเฮ้ยครั้งนี้รอเราว่ะเป็นไงสายสัมพันธ์ของครอบครัวทุกคนล้วนรอกันไม่ต้องสื่อสารไม่ต้องคุยกันทุกคนล้วนเชื่อใจกันและกันเสมอแต่จะอยู่ข้างหน้าแล้วนายตัดโชเท่หน่อยสักทีหนึ่งแล้วก็กระโดดข้ามไปสวยงามนะครับว้าวปรบมือแล้วเพื่อนเหรอแหมการเล่นเกมแล้วมีเพื่อนไปด้วยนี่มันก็ดีจริงๆนะฮะทุกคนถึงส่วนใหญ่จะเป็นเรามโนไปเองก็เถอะแต่ว่าก็เอ้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ค่อนข้าง happy <laughs> มันเอาทุกด่านเลยเว้ยไอคนนี้เว้ยมันตกฮะไม่มีด่านไหนเลยที่เพื่อนเราจะไม่ผ่านในรอบเดียวนะฮะต้องสองรอบอย่างต่ำแบบเราอย่างนี้ไง <laughs> แล้วว่าเพื่อนล่วง <laughs> บอกแล้วแม่งต้องล่วงเฮ้ยเพื่อนใหม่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  โอ้เพื่อนใหม่โชว์เท่ซะด้วยว้าวเราก็โชว์เท่ตามเขาสิครับเรียบร้อยครับโอเคตกไปนี่เปลี่ยนคันใหม่เลยฮะซันไฟ ซันไฟ ลาก่อนเฮ้ยทำไมมันพุ่งไม่ได้วะ เดี๋ยวมันต้องพุ่งได้ดิทำไมถึงพุ่งไม่ได้อ่ะนี่ไงโอเคโอเคได้แล้วนี่เพื่อนเราปะเนี่ยด่านที่เก้าเซฟเซผ่านแล้วโอ้ยเฮ้ยหน้าหน้ารถปักไว้แล้วทำไงเนี่ยโอเคได้แล้วโอ้ยตกใจหมดเปลี่ยนคันใหม่โชว์เพื่อนนี่เราต้องเหมือนเพื่อนทุกอย่างไม่งั้นไม่ได้เราจะไม่ใช่ family เราจะไม่ใช่ครอบครัวไปฮะ แล้วก็กระโดดสักทีหนึ่งเออต้องเท่โชว์เพื่อน เรียบร้อยต้องเท่โชว์เพื่อนอีกทีหนึ่ง เฮ้ยเป็นไงล่ะเฮ้ยโอ้โห โอ้ยเว้นด่านที่หนึ่งร้อยแล้วอ่ะมันมีหนึ่งร้อยด่านหรือเปล่าอ่ะถ้าใช่ก็ว่าเราต้องลาจากเพื่อนแล้วสิโอ้ใช่อ่ะอ่ะแล้วเพื่อนเข้าวินก่อนเลยโอเคเราขอเป็นที่สองในใจเธอเรียบร้อยใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบเก้านาทีจุดยี่สิบสองวินาทีนะฮะเอาละฮะทุกคนหลังจากที่เราได้จากลากับเพื่อนสนิทชิดเชื้อ The Family ของเราไปแล้วก็ถึงเวลาที่ผมต้องลาจากกับคุณผู้ชมแล้วนะฮะเอาไว้พบเจอกับความเท่แบบนี้ในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย